ชีวิตดี ดูไบรท์ทีวี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเราอยู่กับสามีแห่งชาตินั่นเองค่ะนะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เพราะว่าน้องเขาอยู่กับเราแล้วค่ะกับน้องเจมมานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ตอนนี้หลายคนเขายกให้น้องเจมเนี่ยเป็นตำแหน่งสามีแห่งชาติน้องเจมรู้สึกไงบ้างคะ
จริงๆเราก็ดีใจครับที่เขายกให้คุณหมอสัตวัฒน์เพราะจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งนี้เราได้มาจากคุณหมอสัตวัฒน์ก็ต้องขอบคุณคุณหมอสัตวัฒน์ขอบคุณพี่แอร์ขอบคุณละครด้วยครับที่คนดูดูแล้วชอบแล้วก็เลยให้ตำแหน่งนี้กับเราซึ่งเราก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับแต่ว่า ถามว่าผมเจมาเป็นสามีแห่งชาติไหมเรายังเด็กไปที่จะเป็นสามีครับผมก็เลยขอให้คุณหมอสัตวัฒน์ไปคนเดียวแล้วกันนะครับผม
แต่ว่าวันนี้โบกัสมีคำถามค่ะเขาบอกว่าจริงหรือไม่ที่เจมมาเนี่ยฟินกับฉากจูบมากๆ
ครับผม <laughs> ก็จริงๆมันเป็นอะไรที่ ในตัวละครเนี่ยครับเรารัก
ค่ะ
คุณอนุสริยาเราก็ต้องแบบ
ค่ะ
มีความสุขไปกับตัวฉากซึ่งก็คือใช่แหละครับเราก็ฟินซึ่งคนดูก็ฟินเช่นกันครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็ที่มีความสุขกับการดูละครของเราครับผม
ค่ะ มีคำถามหนึ่งค่ะหลายคนเขาอยากรู้เหมือนกันเขาบอกว่าจริงไหมคะที่สเปคของเจมมาเนี่ยคือพี่อ้ำพัชราภา
โอ้โห ก็เป็นพี่ในวงการที่เราชอบมากๆคนหนึ่งครับเพราะเรา
ค่ะ
ถามว่าเราชอบ คนเก่งครับแล้วพี่แอมก็เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่แบบ คือทำมาหมดแล้วแล้วก็ทุกงานทุกชิ้นของเขาก็เก่งหมดเรามักจะชอบคนเก่งครับผมก็จริงครับผม
ค่ะ ค่ะขออีกข้อหนึ่ง
ครับ
จริงไหมคะผู้ชายหล่อๆแบบนี้เนี่ยเป็นคนที่รักแมวมาก
อ๋อ จริงๆก็เป็นเรื่องจริงครับเรารักแมวแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนก็มีสัตว์เลี้ยงที่
ค่ะ
เรารักอะครับแต่อยู่ที่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่แต่คือถ้าเกิดเราคิดจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วเราต้องให้เวลากับเขาให้ความรักกับเขาแล้วก็รู้จักนิสัยเขาให้ดีครับผม
นี่นะคะแอบมีคำถามอีกข้อหนึ่งสุดท้ายจริงๆเลยระหว่างรอสัมภาษณ์แต้วเจมจะได้ยืนไว้ก่อน
อะไรครับผม
อยากรู้เหมือนกันว่ารูปที่เราโชว์รูปนี้เนี่ยคือคำสุภาษิตว่าอะไรให้คุณพี่ช่วยดูได้ให้ช่วยดูได้แล้วให้ทุกคนช่วยถ่ายนี่ช่วยกันแกะรหัสคำพังเพย ถ่ายออกไหมคะอ่ะคุณพี่ช่วยดูคุณพี่ช่วยดูอ่ะ
อ่าฮะ
TikTok เร็วระหว่างถามเจมมาเร็วอันนี้คือรูปอะไรคะใครรู้บ้างคะนี่ใครรู้บ้างคะมืออะไรคะนี่เท้า ใครนึกออกบ้างคะนี่
มือไม่พายเอาเท้า ลาน้ำ
บูมค่ะพิธีกรแพ้นะคะวันนี้น้องเจมมาชนะแล้วนะคะ
<laughs> ต้องขอบคุณทุกคนที่นี่ครับผม
มือไม่ เอาเหรอนี่นะคะขอบคุณพี่เจมากเลยค่ะ
ช่วยกันนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อน